เขาเล่นนั่นเปียโนมันดนตรีแล้วเขาเอิ้นเปียโนครูมาสอนเปียโนให้ครูมาสอนเปียโนน้องขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเด้อป้าเดือนขึ้นอยู่สองบ้านเด้อพี่น้องบ้านบ้านนี้ป้าเดือนขึ้นป้าเดือนเปิดสร้างรายได้ป้าเดือนเก็บเหรียญเก็บทรัพย์ทางพี่ทางพุ่นป้าเดือนเก็บชั่วโมงทางนี้เก็บเหรียญเก็บทรัพย์เสียงดนตรีเขาเจ้าเล่นดนตรีพี่น้องเอาพลาสเตอร์พันแขนกับแพ้พลาสเตอร์บ่พอดีจักแนวให้แพ้พลาสเตอร์พี่น้องป้าเดือนก็ได้พลาสเตอร์แปะก็บ่ได้ลอกออกคันพลาสเตอร์แปะบ่ได้เด้อคันแพ้พลาสเตอร์ขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อพี่น้องทางพี่บ่ทันมีพอสามล้านดวงใจเด้อป้าเดือนเปิดอยู่สองบ้านอีกบ้านหนึ่งก็บ่ทันได้มีไผดอกมีตั้งแต่อั่นเลขศูนย์นะพี่น้องแต่เลขศูนย์มีแต่เลขศูนย์แต่ก่อนบ้านนี้ก็อั่นอั่น เอฟ ซี อั่นเขาเอิ้นอิหยังก็อั่นเอ้ยเขาเอิ้นอิหยังก็เอิ้นนั่น ลมบนเออลมบน ก่อนลมบนก็มาให้หลายอยู่ช่วงหลังลมบนบ่มีมาเลย ลมบนไปทางไหนเบิดเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหมุนเป็นลูกข่างอีกแล้วโทรศัพท์ป้าเดือนโอ้ยโทรศัพท์หมุนเป็นลูกข่างเลยฟังเป็นแนวใดหมุนเป็นลูกข่างเลยพี่น้องเอ้ยสี่นาทียังบ่ทันมีไผมาสี่นาทียังบ่มีคนมาให้เอ้ยพี่น้องเอ้ยคือหมุนคักแท้นี่แหมคือหมุนเป็นลูกข่างคักแท้โอ้ลุงมิตรมาแล้วหวัดดีค่ะลุงมิตรขอบคุณหลายๆเด้อเป็นใดร้อนบ่ทางเจ้าทางพี่คือร้อนคักแท้พระรามหกร้อนร้อนเด้ลุงมิตรกำลังใจหนึ่งดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อ <coughs> ขอบคุณหลายๆเด้อลุงมิตร <coughs> แต่เช้ามาอั่นเสลดก็พันคอดีดีเจ้าแต่ถ้าไอข้อยก็ได้อากาศจั่งว่าเปลี่ยนแปลงคักแน่ให้ร้อนนี่ข้อยก็อั่นไปรดน้ำรดหยังมาบ่ทันได้อาบน้ำอยู่เออแม่นอยู่แดดแรงพู้นน่ะแดดแรงอีหลีล่ะพู้นน่ะเบิ่งดูข้อยไปอาบอั่นว่าสิไปอาบน้ำก็เลยมาขึ้นไลฟ์ไว้นี่เด็กน้อยเขาอั่นเล่นดนตรีน้องแน่งน้องแน่งอยู่เขาเอาครูมาสอนเปียโนบ่ทันพากินข้าวอยู่ห่าเที่ยข้อยไปอาบน้ำก็สิเอิ้นหากินข้าวกินน้ำข้อยก็เลยบ่ทันได้นั่นอยู่บ่ทันติงคิงอยู่ตากผ้าแล้วแล้วเหลืออยู่สองสามตัวเขาลงมาให้ซักบ่ทันไปซักผ้าเขาอยู่บ่ทันไปซักผ้าให้เขา